ฮัลโหลฮัลโหลอ่าขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาล่ะ ขอขอคุยเล็กน้อยก่อนละกัน วันนี้อยู่
คุยนานๆก็ได้ครับ
อ๋อแล้วเนี่ยนี่ขออยู่ยาวได้เลยใช่ไหมครับ โอ้โหอ่ะวันนี้อยู่พร้อมกับสาวๆนะครับ ทั้งสิบท่านด้วยกันนะครับ ที่ได้เข้ารอบมาเขาบอกว่า สามสิบ อัพ แต่ว่าน่าดูอ่อนเยาว์
นี่สามสิบเก้าเหรอครับ
ใช่ นี่อ่อนเยาว์กว่าเป็นสิบปี คิดว่าโดยเฉลี่ยแล้วสาวๆทั้งสิบท่านนี่ อายุประมาณเท่าไหร่ฮะในมุมมองเรา
ไม่จริงๆแล้วผมก็ ไม่ไม่ไม่คือตอนที่ เดินออกมาผมไม่ได้นึกถึงอายุเลยนะครับผม
อ๋อ
ครับผม
ยังไงนะขอผมผมขออีกทีชัดๆอีกที
ตอนเดินออกมาผมไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่า เออผมขอใช้คำว่าผู้สาวได้ไหมครับ
ครับผมผู้สาวครับ
คือผมผมไม่ได้คิดเลยว่าผู้สาวจะอายุเท่าไหร่
ครับผม
ครับผมคือผมมองแววตาอันใสซื่อและจริงใจจากพวกเธอ
ครับผมโอ้โห ครับแค่
ผมดูที่ตรงนั้นมากกว่าครับผมดูที่ตรงนั้น
ครับแค่นี้ก็ ปลื้มแล้วเขาเรียกว่าหัวใจเบิกบานแล้วอะไรประมาณนี้
ใช้คำว่าสุขใจ
สุขใจดีกว่านะครับนะอ่ะโอเคงั้นถามอีกนิดละกันครับว่า
ครับผม
คนแถวๆนี้ก็ แบบอยากจะรู้เยอะแหละนะครับทั้งแฟนแฟนเพลงของเราแฟนคลับของเราแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานวันนี้อยากจะรู้ว่าเฮ้ย ทุกๆวันนี้เนี่ยสาวๆเขาก็ แบบชื่นชอบหนุ่มๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วอย่างโตโน่เนี่ยสเปคของเราเป็นยังไง
สเปคของผมเหรอครับ
อืม
ต้องต้องชุดแดงครับ
ถ้าโอ้ต้องชุดแดง ชุดแดงหลายคนด้วยสิเอ่อต้องต้องทั้งชุดไหมฮะหรือว่าแค่กระโปรงก็ได้เสื้อก็ได้หรือว่าต่างหูก็ได้หรือว่าต้องชุดแดงฮะ
ไม่ ไม่เป็นไรครับขอแค่ชุดแดงแล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าผม
โอ้โห
ผมหยอกเล่น
โอ้ โอ้โห นี่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่คือว่าก็จริงๆแล้วเราไม่มีสเปคครับ
อ๋อครับผม
สเปคก็ขอแค่เขามีความเป็นของตัวเองมีความมีความเป็นตัวของตัวเอง
ครับผม อืม
ครับผม
ครับมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วกัน
ครับมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็รักรักกันจริงผมคิดว่าก็พอแล้ว
เออ ครับผมนะฮะอ่ะโอเค วันนี้ ถือว่าพิเศษมากๆที่โตโน่เนี่ยมาอยู่ใกล้ชิดกันนะครับมาพร้อมกับเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็มาอยู่บนเวทีพร้อมๆกับสาวๆทั้งสิบท่านด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้ให้โตโน่เขาได้พักอ๋อโอ้โห มีอย่างนี้ด้วย พิธีกรอยู่ตั้งนานไม่มีแม่คล้องกันเลยนะครับแม่ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้โตโน่ก็ได้พักผ่อนสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวซับหงซับเหงื่อหน่อยแต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ อยากจะ